สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงค่ำก็มาดูในส่วนของพื้นที่จังหวัดที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ระมัดระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมหนักนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ฝน ที่ตกสะสมมาเป็นเวลานานนะครับ สำหรับฝนรอบนี้จะมีลักษณะพิเศษก็คือตก แช่นะครับแล้วก็ ตกเป็นเวลานานถ้าตกพื้นที่ไหนก็จะตกต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะโซน หลายๆโซนนะครับอย่างเมื่อวานนี้แถวภาคกลางเนี่ยโซนนี้ ก็ตกต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ตอนกลางคืนจนถึงเช้านะครับยังไม่หยุดนะครับแล้วก็อีสานเช่นกันนะครับอีสานตอนบนนะครับเน้นเป็นอีสานตอนบนเนี่ย ก็คือตกมานานแล้วก็ตกสลับหยุด แล้วก็ชอบตกตอนดึกๆต่อเนื่องถึงเช้านะครับบางวันก็ตกตั้งแต่บ่ายวันหนึ่งไปจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ส่วนภาคเหนือก็โซนเดิมนะครับแถวนี้นะครับ เป็นหย่อมๆนะครับเดี๋ยวเจาะไปดูนะครับในช่วงหัวค่ำก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปไล่ตอนกลางคืนนะครับ แถวนี้ก็จะมีเชียงใหม่นะครับลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงรายมีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับ ตั้งแต่6 โมงนะครับเชียงใหม่ลำปางลำพูน แม่ฮ่องสอนนะครับเสี่ยงนะครับฝนตกหนัก แล้วก็ ภาคเหนือตอนล่างนี่นะครับโซนนี้พิษณุโลกพิจิตรนะครับกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรแล้วก็ตรงนี้มีแพร่นะครับ แล้วก็กำแพงเพชรนะครับตรงนี้ลานสักนะครับอุทัยธานีนะครับตรงนี้อุทัยธานี ส่วนภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานนี่มา เดี๋ยวดูย้อนกลับไปนะภาคอีสานนี่มา นี่เลยนะครับจุดเดิมนี่นะครับ หนองบัวลำพูอุดร หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ภาคอีสานตอนบนนี่ยิ่งหนักนะครับซ้ำจุดเดิมนะครับในส่วนของ ภาคกลางนะภาคกลางนี่ก็ยังมีแนวโน้มจะตกเหมือนเดิมนะครับพระนครศรีอยุธยาแล้วก็กรุงเทพมหานครและที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของวันนี้ก็คือ ภาคใต้ตอนบนนะครับเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่คือช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะครับท่านผู้ชม เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ส่วน ภาคกลางนี้นะครับตรงนี้ที่ตกเมื่อคืนนี้ตกแช่ทั้งคืนนะครับแล้วก็คืนนี้มีโอกาสที่จะตกต่อเนื่องนะครับพระนครศรีอยุธยานครปฐมสุพรรณบุรีสระบุรีอ่างทอง รวมทั้ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของฝนตกคืนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงประมาณ2 ทุ่มนะครับ ดู2 ทุ่ม ก็ยังแช่อยู่จุดเดิมนะครับ จุดที่น่าเป็นห่วงตรงนี้นะครับ โซนนี้ พิษณุโลกต่อกับพิจิตรนะครับ แถวเนินมะปรางนะครับ พิษณุโลกพิจิตรโซนนี้นะครับภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคอีสานก็ยังแช่อยู่แถวเดิมนะมีโอกาสที่จะเกิดได้อยู่นะครับ อุดร เลยหนองบัวลำพูอุดรหนองคายบึงกาฬนะครับ สกลนคร แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของนครพนมนะครับ นครพนม สกลนครนะครับ รอยต่อนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ คืนนี้ระมัดระวังน้ำท่วมนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับต่อเนื่อง นะครับย้ำว่าต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ จุดนี้ท่านผู้ชม พระนครศรีอยุธยาสระบุรี อ่างทองนะครับ ปทุมธานีนะครับ ก็เป็นจุดที่เฝ้าระวังสูงสุดนะครับในรอบนี้ที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับ ก็ฝนตกแช่นานนะครับ แล้วก็โคราชก็เช่นกันนะครับ มีโอกาสที่จะเกิด ฝนตก แช่นานได้เช่นกันนะครับ นี่คือภาพรวมในช่วง2 ทุ่มนะครับ ไปดู4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มก็ยังแช่อยู่จุดเดิมนี่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ จุดเดิมก็คือ สระบุรีพระนครศรีอยุธยาโซนนี้นะครับ แล้วก็โคราชนะครับ ฝนลักษณะของฝนรอบนี้ค่อนข้างจะ ตกแช่เป็นเวลานานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดนะครับ พิจิตรตรงนี้ก็ยังแช่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จุดเดิมนะครับ แล้วก็ โซนนี้มาอีกรอบนะครับภาคอีสานตอนบนรอบดึกเหมือนมาตามนัดเลยนะครับ หนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ นี่คือในส่วนกลุ่มฝนค่ำคืนนี้นะฝนจะตกแช่เป็นจุดๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูสักประมาณช่วง5 ทุ่มนะครับเนี่ย5 ทุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือโซนนี้นะครับ อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู แล้วก็ บึงกาฬนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับ ฝนตกหนักนะครับและตรงนี้โซนนี้นะครับ แล้วก็พอไปดูช่วงดึกๆนะครับเนี่ยช่วงดึกๆฝนก็แช่อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมทุกอำเภอเลยนะครับเนี่ย ในส่วนอุดร หนองคายบึงกาฬ สกลนครครับ แล้วก็ หนองบัวลำพูนะครับ นี่คือในช่วงดึกนะครับนี่แช่ถึงเช้านะครับ โอกาสพื้นที่ที่ฝนมีโอกาสจะแช่ถึงเช้า แล้วก็ เนี่ยครับก็ยังแช่อยู่นะครับในจุดเดิมนะครับ แล้วก็พอเช้าก็ เริ่มจะหายไปแต่ว่าตรงจุดนี้ก็คือแช่นะครับ เดี๋ยวไปดู แนวโน้มการเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับเดี๋ยวดูตั้งแต่หัวค่ำนะครับ ประมาณ เนี่ยครับ6 โมงก็กระจายเนี่ยครับ เป็นหย่อมตรงนี้พิษณุโลกนะครับ เพชรบูรณ์นครสวรรค์กรุงพระนครศรีอยุธยาตรงนี้มีพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานีบางส่วนสุพรรณบุรีบางส่วนอ่างทองนะครับสระบุรีนครนายกนะครับจุดนี้มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักในคืนนี้นะครับเรามาระวัง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรอยต่อระหว่างสกลนครกับอุดรนะครับ แล้วก็นครพนมนะครับตรงนี้ นี่คือในส่วนของโมเดลฝนนะครับไปดูช่วงประมาณ3 ทุ่มนะครับเนี่ย3 ทุ่มก็กระจายเป็นหย่อมตรงนี้นะครับแถวโคราชนะครับคอนบุรี ตรงนี้เพชรบูรณ์นะครับ ตรงนี้รอยต่อระหว่าง3จังหวัดก็คือ หนองบัวลำพูขอนแก่นแล้วก็อุดรนะครับ ตรงนี้เหนือตอนบนอีสานตอนบนนะครับเชียงคานเลยนะครับ แล้วก็พอไปดู3 ทุ่มเนี่ย ที่น่าเป็นห่วงสุดก็คืออีสานตอนบนนี้นะครับท่านผู้ชมจุดนี้ แนวโน้มฝนจะตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตกแช่ทั้งคืนนะครับ เป็นข้อมูลพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับ จะเห็นว่า ฝนจะแช่อยู่โซนนี้นะครับเป็นเวลาค่อนข้างจะนานนะครับเมื่อไปดูในช่วง เที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนแต่ก็ยังแช่อยู่ในจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็โซนนี้ก็ระมัดระวังในส่วนของพื้นที่ เสี่ยงฝนตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับ ที่ ดูจากโมเดลการคาดการณ์ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนี้นะครับค่อนข้างจะแม่นยำพอสมควรนะครับในส่วนของ การคาดการณ์ระยะสั้นนะครับ ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของ อันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันนะครับ แล้วก็เมื่อไปดูในส่วนข้อมูลนะครับดูปริมาณฝนสะสมเนี่ย ก็จะเห็นนะครับดู 12 ชั่วโมงถัดไปเนี่ยจุดที่น่าเป็นห่วงตรงนี้นะครับอีสานตอนบนนะครับเนี่ย โซนนี้ก็จะมีอุดรหนองคาย บึงกาฬ สกลนครนครพนมนะครับโซนนี้เป็นโซนที่น่าเป็นห่วงนะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้แล้วก็ดู การสะสมของน้ำแล้วก็โคราชนะครับตรงจุดนี้รอยต่อระหว่างโคราชสระแก้วนะครับปราจีนบุรีนี่นะครับ แล้วก็อุบลราชธานีก็มีแนวโน้มปริมาณฝนสะสมเยอะเช่นกันนะครับตรงโซนนี้เป็น ศรีสะเกษอุบลนะครับ เชื่อมต่อมาถึงสุรินทร์นะครับก็มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะพอ 24 ชั่วโมงเนี่ยก็ สีเข้มขึ้นนะครับโซนนี้จะเห็นว่ามีสีเข้มขึ้นนะครับในส่วนของพื้นที่ที่มีปริมาณฝนเยอะ นี่คือแนวโน้มฝนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นย้ำว่าเป็นแนวโน้ม เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยในค่ำคืนนี้ลักษณะฝนที่เขาตกในรอบนี้คือจะตกแช่ค่อนข้างจะตกแช่เป็นเวลานานนะครับ แล้วก็เมื่อมาเช็คกับข้อมูล ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับก็จะโซนอีสานตอนบนนี้อันตรายนะครับเสี่ยงสุดนะครับ อีสานตอนบนประกอบไปด้วยเนี่ยเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับโซนนี้ แล้วก็โซนนี้ก็มีอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับอีสานใต้นะครับ มุกดาหารด้วยนะครับ อีสานกลางก็มีกาฬสินธุ์นะครับขอนแก่น ชัยภูมินะครับโซนนี้ก็มีโอกาสแล้วก็โคราชนี่นะครับลงมาโคราชนี่ก็รอบนี้ฝนก็ตกเยอะ ส่วนภาค กลางก็ กาญจนบุรีราชบุรีนะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับอยุธยาสระบุรีเนี่ย ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างก็มีอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับที่เสี่ยง นอกจากนั้นก็เป็นภาคตะวันออกนะครับก็มี สระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีและตราดนะครับที่เสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนักในรอบนี้นะครับ ก็เป็นภาพรวมนะครับในส่วนของ แนวโน้มพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนที่ พูดไปเมื่อกี้นี้ก็ระมัดระวังนะครับระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ